คราวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งโฮมออฟฟิศที่ดีที่สุดเลยกับ Nirvana at Work ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่า location ของเขาเนี่ยติดถนนใหญ่เกษตรนวมินทร์แบบนี้ไง อนาคตทางด่วนกับรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเข้ามาเพิ่มด้วย งานดีไซน์อาคารสไตล์ loft ก็สวยงามมีรสนิยมครับ การใช้งานพื้นที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกตารางเมตร แถมยัง Exclusive สุดๆ เพราะมีเพียงแค่ สี่สิบแปด ยูนิตเท่านั้นเอง โครงการเขาเนี่ยเน้นสุด ๆ เลยครับ เรื่องการสร้าง Working Culture จะเป็นแบบไหน อย่ารอช้ากันดีกว่าไหมเข้าไปสัมผัสกันแบบจะๆเลยดีกว่า กับ Nirvana at Work ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์ เหมือนกันเลย <laughs> เป๊ะมากเลย
เมื่อ เป๊ะไหมครับ
เมื่อกี้เราเจอน้องเชียร์ไปแล้ว แต่ตอนนี้เรามาอยู่กับท่านผู้บริหาร
ถูกต้อง ครับ
พี่ป่องสวัสดีครับ
พี่ป๋องครับ สวัสดีครับ
นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งรอบนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม
กับ Nirvana at Work นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์นะครับผม
นวมินทร์ครับ
ซึ่งไม่ต้องตกใจไป ไม่ได้ยกจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ layout ของอาคารนี่เหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกัน เหมือนกันครับ
คือตั้งใจเลยใช่ไหมพี่
ตั้งใจอันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจ
แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะฮะจากเมื่อกี้นี้ที่เราได้พูดคุยกับน้องเชียร์ไปแล้ว
ครับ
เรื่องของ working culture
ครับ
มันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ที่เราเติบโตมาจากคำว่า working culture
อืม
นะครับ เนอวาน่า เองก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เติบโตมาจาก โฮมออฟฟิศ
ครับผม
นะครับ เราถึงเข้าใจดีเกี่ยวกับ innovation ไปถึงไหนแล้ว
ไปไกลมากพี่เร็วมาก
รถไฟฟ้าสร้างกี่สายครับ
โอ้โห พี่จะให้ผมนับตอนนี้นิ้วไม่พอพี่
นั่นเลยครับ ถึงบอกว่าหลายๆสายทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับ
<laughs> เยอะมาก อ่า
การเดินทางเราเน้นอยู่แล้วว่าเรื่องโรงเรียน โรงพยาบาล
อืม
ห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง location เนี่ยสำคัญมากสำหรับการทำโฮมออฟฟิศย้ำนะครับว่าเราเติบโตมาจากโฮมออฟฟิศ
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเข้าใจดีว่าเหมือนแอนดี้ทำธุรกิจ
อืม
เราถึงเลือก Product Design จำนวนโครงการ
ครับ
เราไม่ได้มีเป็น สองสามร้อย
อืม
นะครับ เพราะว่าอันนั้นไม่ใช่ละไม่ไม่ใช่แล้วครับ
มันเยอะ
ไม่ใช่แน่นอนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่นี่เรามีแค่ สี่สิบแปด ยูนิต
และ สี่สิบแปด ยูนิตนี่ที่จอดรถเนี่ยพอเพียงใช่ไหม
พอครับ เราตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่า สี่สิบแปด ยูนิตเนี่ยมีพื้นที่จอดรถอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คัน
ร้อยห้าสิบสี่ คันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว้าว
อย่าลืมว่ามีลูกค้ามีแขก
อืม
นะครับ มีพนักงานนะครับ แต่การหมุนเวียนของโฮมออฟฟิศต่างๆนานาก็หมุนเวียนเหมือนกัน
ครับ
เหมือนอาคารสูง
อ่า
ทั้งโครงการเนี่ยมีอยู่ เจ็ด ไร่
เจ็ดไร่
เจ็ด ไร่แต่มีแค่ สี่สิบแปด ยูนิต กับพื้นที่จอดรถ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คัน
คราวนี้ สี่สิบแปด ยูนิตเนี่ย มีการแบ่งเป็น type ด้วยไหม
มีครับ
มีกี่ type ยังไง
มีครับ เราแบ่งเป็นสอง type
โอเค
นะครับ type A และก็ type B
โอเค
type A เนี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่หน้ากว้างหน้ากว้างของอาคารแปดเมตร
ครับ
นะครับแปด
อืม
เมตร เนื้อพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด
กว้าง
สี่ร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตรนะครับ
โอ้
ซึ่งใน สี่ร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็น สี่ชั้นครึ่ง
สี่ชั้นครึ่ง
สี่ชั้นครึ่งนะครับ ในสี่ชั้นครึ่งเนี่ยจอดรถสามคันนะครับ fix ที่จอดรถให้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีสองห้องนอน
อืม
โฮมออฟฟิศมีสองห้องนอน
ที่อยู่ด้านบน
ย้ำใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็พนักงานเนี่ยถ้าเป็น Type A เนี่ยเราจุได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ท่าน
อย่างนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน
โอเค
นะครับ
นะครับ
ส่วน Type B Type B เนี่ยคือหน้ากว้าง หก เมตร
โอเค
นะครับ หก เมตรเนี่ยมีหนึ่งห้องนอน
ครับ
นะครับ สี่ชั้นครึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยสามร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร
โอเคนะคราวนี้เราเข้าใจในตัว product line แล้ว
ครับผม
นะครับ คราวนี้อย่างอื่นอีกไหมที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะเข้าไป
ไลฟ์สไตล์สำคัญที่สุดในการที่จะออกแบบเพื่อให้เข้ากันระหว่างผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของกับ staff ที่เป็นลูกน้องทำยังไงให้มีความสุข งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับ
โอเคได้เลยแหมเป็นการเปลี่ยนความคิดอะไรหลายๆอย่างในตัวผมเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องครับเชิญครับ
ไปครับมา โอ้โหโอโถงมาก
เป็นยังไงบ้างครับคำว่าไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ที่ดีเป็นยังไง
เห็นภาพ เห็นภาพเลย
ครับการต้อนรับนะครับ
นี่ขออนุญาตนะฮะนั่งขอนั่งหน่อยขอนั่งนั่งดูเป็นตัวอย่างซะหน่อย
ครับเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่คนรุ่นใหม่นะครับออฟฟิศของคนรุ่นใหม่จะแตกต่างกัน
นี่ นี่ นี่ถือว่าเป็นห้องรับรองที่ดูโอเคมากๆเลยนะ
ครับผม
เออ
สไตล์อะไรครับนี่คือสไตล์ loft ที่เราทำใช่ใช่ใช่
อ่านี่เป็นสไตล์ loft อืมอืมอืม
กลุ่มคนส่วนใหญ่นะครับพวกครีเอทีฟ
ครับ
มักจะชอบสไตล์ loft
อืม
เพราะเขาครีเอทีฟในการคิด
ครับ
แนวสร้างสรรค์
อืม
แนวนวัตกรรม
อ่า
หรือ Marketing หรือ Advertising ก็แล้วแต่
อ่าเข้าใจได้
หลายสิ่งหลายอย่างและที่สำคัญที่สุดมีลิฟต์ด้วยนะครับ
นี่อยู่ด้านนี้
สำคัญที่สุด
นี
นะครั่บลิฟต์สามารถที่จะใช้ทุกทุกชั้นทุกฟังก์ชันได้สูงสุด
ครับผม นั่นแหละอ่ะเดี๋ยววันนี้นอกจากจะขึ้นลิฟต์แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดด้วย
นะครับ ครับ ครับผม
เพราะชอบมากคุณผู้ชมคุณดูสิครับเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือบันได standard
ครับ
แต่อันนี้
เป็น decorate ตามผู้บริโภคที่ต้องการเป็น stand
เหมือนเป็นอัฒจันทร์เป็น stand อ๋อ
ถูกต้อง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 
floor to ceiling เท่าไหร่เนี่ย
ห้าเมตรสี่สิบ
ว้าวนี่เฉพาะชั้นแรกนะ
ขึ้นไปดูชั้นลอยกันว่าชั้นลอยเนี่ยมีประโยชน์ทำอะไรได้บ้างพื้นที่ใช้สอยของคนรุ่นใหม่
โอเค ได้เลยครับมา
เชิญครับ แม้ว่าจะเป็นส่วนเพิ่มในการทำที่ประชุม
ครับผม
เห็นไหมครับว่าที่ประชุมก็ยังสามารถได้อีกนะครับถึงหกที่นั่ง
ชั้นสองใช่ไหมฮะโอ้โห คิดอะไรเสร็จปุ๊บ ออกแบบมาเสร็จปุ๊บ ได้ของมา
ทำเลยครับ
ห้องนี้เลย
ทำเลยครับถ่ายรูปจริงเลยทุกอย่าง อีกชั้นหนึ่งครับ
แน่นอนต้องไปดูอุ้ยตื่นเต้น
ต้องไปดูต้องไปดู เชิญครับ อันนี้ก็เป็นชั้นของผู้บริหาร
อ่า
ห้องคุณเอ็ดดี้ครับ
โอ้โหแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้โต๊ะ
<laughs> เลขาเลยครับเลขาคุณคุณเอ็ดดี้เลยครับ
อ๋อ secretary อยู่ตรงนี้
มีชื่อเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห เนี่ยทำได้สวยมากคุณผู้ชมครับ เพราะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผนังทึบใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วก็ นี่ออกมา
สามารถเปลี่ยนเป็นกระจกได้
เป็นกระจก ไหนดูซิ
มาดูครับเอ็ดดี้ห้องนอนผู้บริหาร
โอ้ โห เดี๋ยวก่อน
ของผู้บริหารจัดเต็มครับทั้งฟลอร์เอาไปเลย
อย่างนี้เลยเหรอครับ
อย่างนี้เลยครับ
อันนี้มันเหมือนกับ เพนท์เฮาส์เลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับวัตถุประสงค์เป็นเพนท์เฮาส์ของผู้บริหาร
คือ มีสองห้องนอน
สองห้องนอน
หนึ่ง master แล้วก็หนึ่งห้องเล็ก
ครับห้องน้ำแยก ห้องน้ำแยกด้วย เชิญเลยครับแอนดี้ ห้องนอนขนาดใหญ่
เพนท์เฮาส์แท้ๆ
ใช่ครับ
นะฮะส่วนด้านในก็เป็นห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำส่วนตัว
คุณผู้ชมครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ วันนี้เรามาอยู่นะฮะ อันนี้เป็นโลที่สองของ Nirvana at Work นะครับ ก็คือลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์นะครับ เอ๊ะ แต่เราจะบอกคุณผู้ชมไงว่า เอ๊ะ ของเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยอะ ยังไงฮะ
มาง่ายๆเลยครับ
ยังไงฮะ
เราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับสามารถที่จะมาทางทางด่วนก็ได้
ครับ อ่า
นะครับ ใกล้กับทางเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับของเรา
อืม
นะครับแล้วก็ใกล้กับติดกับโรงเรียนเลิศล่า
อ่า ก็คือ
ติดถนนใหญ่ครับ
เอาเลิศล่าเนี่ยเป็นหลักไว้เลย
ใช่ครับติดถนนใหญ่เลยครับเรียกว่าโครงการเราติดกันเลย
นะครับ โอเค ราคาเท่าไหร่
Nirvana at Work ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์เริ่มต้นที่ สิบห้าถึงสามสิบ ล้านครับ
สิบห้าถึงสามสิบ ล้านคุณผู้ชมครับ แล้วบวกตกแต่งที่ตรงนี้ผมดูไปแล้วก็ประมาณคร่าวๆว่า สามสี่ ล้านเนาะ
ใช่ครับถูกครับถูกครับ
บวกเข้าไปต้องเผื่อไว้หน่อยนะคุณผู้ชมครับเพราะมันเป็นโฮมออฟฟิศ
ถูกครับ ถูกครับถูกครับ
มันไม่ใช่ว่าจะมาโล่งๆแล้วก็คือย้ายบริษัทเข้ามาได้เลยโอ้โห
ถูกถูก
วันนี้สุดยอดเลย ขอบคุณ ขอบคุณพี่ปอมากๆขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้แชร์ไอเดียเหมือนสอนน้องนะและให้ความคิดนะให้กับคุณผู้ชมได้เปิดโลกทัศน์ใบนี้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ
อย่าลืมบัตรเครดิตครับ จองเลยครับ เอ็นเอส
ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับ
เอ็น เอส ด้วย โอ้ย